สวัสดีครับ อีสานม่วนซื่นครับ ผมผู้ขาสุริยา ร่มดีครับ มื้อนี้มาหาเลาะโคก ทาง โอ้ นี่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ยังมีต้นไม้ใหญ่อยู่ เพิ่นว่ากกไม้ใหญ่งำนา <laughs> ยังเป็นสมัยแต่กี้ ทางนี้ ทางเส้นนี้นะครับ ก็ยังถือว่าเป็นสถานที่สัญจรของคน ทางคนโบราณครับ นี่ทางคนโบราณครับ ทางเกวียน มายังมีน้ำอยู่ ทางเหล่าปลาไหลเพิ่นเอิ้นเนาะ ลากขึ้นไปนี่ก็เป็นบ้านโนนทรายฟอง บ้านดอนนางเดียวนะครับ บ้านโนนทรายฟองนะครับ สถานที่ก็ยัง ให้พลังงานปอดได้ดีมากๆ เลยครับ ให้พลังงานปอดได้ดีมากๆ เลยนะครับ ผู้ใดเคยเที่ยวทางนี้แน่นอ ทักทายพี่น้องยามแลงๆ ครับ กกกุงนะครับ นี่ก็ต้นหว้า ต้นนี้ก็ต้นหว้า ต้นบักหว้า ต้นบักหว้าเป็นไง หว้าคือเป็นไง เคยรู้จักบ่ แต่เก่าฮ่มกุงจั่งซี้ที่มีเห็ดแดงออกแล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกคักอยู่ คันมันกิ่งคือจั่งหว้าสีชมพูก็อำทำแล้วเพิ่นว่าเนาะ แหล่ยังตีแล้วก็ว่าเด้ มาเบิ่งครับ นี่ดอกกุงครับ ดอกกุง ป่าไม้นี่ก็ถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อสิ่งที่มีชีวิตนะครับ บ่ว่าสิเป็นมนุษย์เฮาหรือว่าสัตว์ที่อยู่ร่วมโลกกันกับเฮาก็ดีนะครับ เพราะว่าป่าไม้นี่มีประโยชน์นะครับ ทั้งเป็นแหล่งวัตถุดิบของปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่นี่ก็คือ บ่ว่าสิเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มนะครับ ที่อยู่อาศัย แล้วก็ยารักษาโรค แล้วก็ยังมีประโยชน์ในการรักษาสมดุลนะครับ มื้อนี้น้องอ่อนมานำเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามคลิปแหน่เด้อครับ ฝาก มาเบิ่งสภาพแวดล้อมนะครับ หนทางก่อนที่สิเจริญไปข้างหน้านะครับ เบิ่งไว้ถ่ายไว้นะครับ ต้นกุ่งนะครับ ผู้อยู่เมืองกรุง เคยเห็นแหน่บ่น้อต้นกุ่ง กุ่งตัวนี้บ่มีรอเรือครับ กุ่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสภาพปัจจุบันนะครับ ของถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งว่ามันสุดไสนะครับ ทางหลังน้องอ้อนนี่นะครับ ทางนี้ซ้ายมือผมนี่หันหน้าไปนี่ก็ไปโนนทรายฟองนะครับ ขวามือก็ที่เข้าวัดป่าเก้าบ้านหนองหว้านะครับ ตัดออกไปสามแยกหน้าบ้านผมพุ้นล่ะนะครับ ขึ้นไปทางพู้นก็สิเป็นโนนทรายฟองนะครับ อำเภอประจักษ์ทะเลบัวแดงไปพุ้นนะครับ โอ้ เรื่องของต้นไม้ต้นไรเลย มาเห็นหม่องนี้ดีใจนะครับ ยังเห็นตั้งแต่เก่าๆอยู่นะครับ แบบสภาพเก่าๆเพิ่นรักษาไว้ได้นะครับ พี่น้องครับ ถ้าหากว่าป่าไม้เฮาถูกทำลายลงไปหลายๆ ก็ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องอื่นๆ บ่ว่าสิเป็นสัตว์ป่า ดิน น้ำ อากาศนะครับ ถูกทำลายลงนะครับ ส่งผลถึงแหล่งน้ำแท้แน่นอนนะครับ ฝนก็สิตกมาบ่ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ ต้นไม้ต้นไหลที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็สิเหี่ยวเฉาลงล่ะนะครับ เป็นจั่งซั้นไปนะครับ นอกจากนั้นก็เฮ็ดให้น้ำท่วมบ้านท่วมเฮือนนะครับ ทางเส้นนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามจนจบนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ